ทุกคนนี่ช่างทำเล็บหรือว่าคุณหมอคะเนี่ยสมัยนี้มันต้องทำขนาดนี้แล้วเหรออ้าวเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาทำเล็บให้ทุกคนดูนะ วันนี้เนี่ยช่างก็เป็นคนทำนะคะ อ่าทีนี้เราก็จะใช้เข็มเนี่ยฉีดเข้าไปในเจลนะ ฉีดฟองอากาศเข้าไปนะคะบึ๊บบึ๊บบึ๊บแบบนี้เลยอ่ะมันล้ำสมัยขนาดไหนอ่าแค่ทำเล็บนะคะ แบบนี้อ่ะดูฟึ่งขึ้นให้มันเป็นฟองอากาศให้ได้นะทุกคนอ่ะสุดท้ายนะคะ ช่างที่ร้านเราเก่งมากค่ะ ก็ทำได้แบบนี้นะคะ ต้อนรับสงกรานต์แบบนี้เลยค่ะ เหมือนมีหยดนงหยดน้ำมีฟองอากงอากาศนะคะใครอยากได้เล็บสงกรานต์เลิศๆก็มาทำได้ที่ร้าน lalanails นะคะลายนี้ก็ทำง่ายๆเองนะคะ ก็ทำหินอ่อนแล้วก็มีฟองอากาศนะคะ ใช้เวลาไปทั้งหมดสามชั่วโมงนะคะ ลายนี้ก็บอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยใจสู้มากๆค่ะ พร้อมกับช่างนะคะ ต้องสู้กันจริงๆเลยค่ะ โอเคตามนี้นะคะ แล้วมาทำเล็บกันนะทุกคน